ป้า
ซึ่งตังก็กินไม่หมด
แล้วก็ป้า ทำยังไง เนี่ย ทำยังไงเราจะแก้ปัญหาได้
ที่ปัญหาอะไร
แก้ปัญหาเรื่องงอนเนี่ย
ที่อยากจะแก้ปัญหาอะไรของเขาล่ะ
ต้องอยากให้เขาขึ้นมา
ก็จริงๆอยากให้เขาขึ้นมา
คือแม่ของเขา เนี่ยฉีกธนาคารทิ้งเอาธนาคารทิ้งแล้วก็ทุบมือถือทิ้ง
เขาพูดอยู่คนเดียวหรอ ปิงปองทำไมต้องเชื่อหมดหรอ
มันเชื่อ เพราะ ว่าเขาไม่มีไง เพราะแม่เขาไม่ให้ติดต่ออะไรปิงปองเลยนะ แม่เขา กินเหล้านะ ตอนนี้ ต้องการตัวนะครับ ผมก็อยากบอกเขาอยู่ว่าบ้านนี้อยากกิน คือถ้าเห็นโง่ค่าสินสอดค่าดองอะไรก็จะมาแต่เขาไม่เชื่อใจ ก็ความฝันนี่เลยพังทลายหมดเลยป่ะ เพราะว่า แม่เขากินเหล้า
กินเหล้าไม่กินเหล้าเขามีจิตติดแล้วเป็นปัง
แม่เขา
ออนมีจิตติดแล้ว ใจเขาอยากจะ มาเที่ยวก็ได้มา2 วัน 3 วันมาเที่ยวก็ได้ ใช่ไหม
ครับ แต่แม่เขาไม่ให้มา
เขาไม่ใช่เด็กๆเขาไม่ใช่เอสเตอร์แล้วแม่บอกว่าไม่มาก็ไม่มาใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเขารักปิงปองจริงๆอ่ะ ปิงปองยังยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อเขาเลย
ไม่คือออนน่ะออนถ้าออนไม่เจ็บถ้าออนยังไม่บาดเจ็บแล้วออนมาแล้ว ออนมาได้แล้ว ทีนี้ออนบาดเจ็บไง
เขาเจอตรงไหน
บาดเจ็บตรงไหล่นั่น
แล้วคุณปองหินหรอ
ก็ เขาโทรมาบอกเลยอ่ะ ตอนนี้เขาโทรมาบอกเขาร้องเจ็บมากเลย ตอนนี้เขาเจ็บนะ
ปิงปองไม่ได้เห็นแต่ตาเลย
มองไม่ได้ยินกันได้แต่มีคนสัมผัสได้ แล้วเขาเจ็บมากเลย ว่ามองไม่รู้จะช่วยออนยังไงแล้ว
ก็อย่างนี้เขาไม่ยอมขึ้นมาปิงปองก็ไม่ต้องส่งเงินไป ปิงปองก็เริ่มเก็บเงินเก็บถึง150,000แล้วก็ลงไปทีเดียว
ไม่ได้หรือเปล่า
แต่ปิงปองอ่ะเดี๋ยวให้1,000เดี๋ยวให้2,000เดี๋ยวนี่มายิ้มนี่เดี๋ยวนี่นี่จะเมื่อไหร่เก็บเงินได้อ่ะ อย่างปิงปองมาถ้าเก็บแค่100,000อ่ะก็ยังสัก50,000ใช่ไหม เรายังตัดจากที่ศึกษาใช่ไหมมีใจ เราที่ว่าเราเริ่มพลังใจมาช่วยไฟฟ้าอย่างนี้ใช่ไหม แล้วแต่ตอนนี้ ปิงปองอ่ะ หน้าก็ไม่เคยเห็นหน้าเขา ทุกวันส่งเงินให้เขาที่น้องๆก็กลัว
ไม่ มันยิ่งกว่าเห็นหน้าอีกนะ คือความสัมพันธ์เรามันยิ่งกว่าเห็นหน้า ความสัมพันธ์ของเรามันยิ่งกว่าเห็นหน้านี่
อะไรอ่ะ
ยิ่งกว่าเห็นหน้านี่ความสัมพันธ์เรา
อะไรยิ่งกว่าหน้า
ยิ่งกว่าเห็นหน้าไง
เป็นยังไงยิ่งกว่าหน้า
ก็คือเรา สัมผัสกันที่จิตใจไง ต้องสัมผัสเขา
ก็เป็นมันสัมผัสจิตใจสัมผัสจิตใจกับเขาเขาไม่สัมผัสจิตใจกับปิงปองนั่นแหละ
สัมผัส
ก็สัมผัสทำไมไม่มา
เขานั่นแหละเขาจะมาแล้วแต่แม่เขาขัดขวางไง
ไม่เกี่ยวเลย
แม่ขัดขวาง
ไม่เกี่ยวเลยเขาไม่ใช่เอสเตอร์
เขาไม่ใช่เชื่อแต่เขาเจ็บแขนไงเขาต้องยอม เขาเจ็บหัวไหล่ไง ไหล่เขาหักนะ จริงป้า เขาเจ็บจริงๆ
ป้าก็เป็นผู้หญิงป้ารู้
เขาเจ็บจริงเขาจริง
ป้าก็เคยมีความรักกับ ผู้ชาย สมมติว่าเขารักปิงปองจริงๆอ่ะ ยังไงยังไงเขาต้องขึ้นมา2 วัน 3 วันเขาก็ต้องขึ้นมาคุยกับปิงปองให้เรียบร้อย
นั่นแหละเขาจะขึ้นมาแล้วแต่แม่เขาไม่ขึ้นมา
ไม่เกี่ยว
ก็คือ
เพราะเขาไม่ใช่จริงๆแล้ว
เขาไม่ใช่เด็กๆหรอกแต่เขาบาดเจ็บนะป้า
เขาไม่ใช่จริงๆแล้ว
ป้าพูดไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ผู้ไม่รู้แหละป้าก็เป็นผู้หญิงป้าเข้าใจ
ก็ เขาบาดเจ็บไงเขา ทนไม่ได้เขาทนพิษบาดเจ็บไม่ได้เขาทนความเจ็บไม่ได้ เขา ถ้าเขายังดื้อดึงอยู่แม่จะทำให้เขาเจ็บมากกว่าเดิม เพราะไหล่เขาเจ็บไหล่ไงไหล่หักนะไหล่หลุด ว่า ไหล่หลุดเลย
ไม่จริง
จริง มันจะไม่จริง
แต่ปิงปองไม่ได้เห็นแต่ตาเลยไม่เชื่อ นอกจากว่าปิงปองบอกว่าปิงปองลงไปปิงปองลงไปเห็นแล้ว แต่ไม่ปิงปองบอกว่าป้าหนูเชื่อ
ครับ โอ้
ที่ทุบ ยังไงทุบยังไงบอกว่าให้ป้าเชื่อป้าไม่เชื่อ
ไป
แต่ปิงปองลงไปแล้วเห็นสถานการณ์แล้วโอ้จริงๆเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นปองมาเล่าให้ป้าฟัง
ถ้าออนขึ้นมาไม่ได้ก็ให้มันลงไปใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ต้องให้ออนขึ้นมาคุยกับป้าป้าจะไม่เอาคุยกับปิงปอง เพราะว่าปิงปองมาปิงปองตอนนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแล้วต้องให้ออนมาคุยกับป้า
โอ้ยไม่ใช่ ง่วง ก็ต้องถ้าปิงปองต้องลงไปเราออนขึ้นมาเลยครับ หรือปิงปองก็ทำไม่ได้นี่แม่เขาไม่ยอม เขาคุยกันแล้วไง คุณแม่เขาเมาเหล้าไง
ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไร ก็ เมื่อไหร่มาใต้ก็โอเคป้าจะรออยู่ตลอดเวลาละป้าไม่ไปไหนละ
เขาให้บาดเจ็บคนเนาะ ให้เขาให้บาดเจ็บก่อน แล้วเขาให้บาดเจ็บ ครับ ป้า
แล้วแม่ล่ะแม่ปิงปองว่ายังไง
แม่ปิงปองนะครับ แม่ปิงปองก็ ไม่ได้ว่าอะไร แม่ปิงปอง